สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะ ก็แวะมาอวดรักแร้ขาวกันอีกแล้วนะคะ รักแร้ขาวแบบนี้ทำยังไงนะคะ จะบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะบุตรเป็นคนที่รักแร้ดำมากสรรหามาทุกตัวเลย เพื่อที่จะให้รักแร้ขาวนะคะ หมดทั้งค่าเลเซอร์ ทั้งค่า ครีมแบบลองสารพัดทุกอย่างอะเพื่อที่แค่อยากจะรักแร้ขาวอะนึกออกไหมคือแบบอยากมีรักแร้ขาวเหมือนดาราแอบสงสัยเหมือนกันว่าเขาทำยังไงนะคะ จนได้มาคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จอบตอบโจทย์มาก บุตรใช้เองและแบบบุตรพึงพอใจมาก คือแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันใช่ มันตอบโจทย์สำหรับเราเลยนะคะ เรื่องตุ่มไก่ เรื่องรักแร้ดำ เรื่องแบบกลิ่นตัวเฮ้ยมันหายได้อ่ะ แบบตอนแรกยังไม่เชื่อเลยนะว่ามันจะหายได้จริงๆอ่ะ จนแบบ แนะนำให้คนรู้จักคนรอบข้างเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยใช้นะคะ ทุกคนแบบว่าพอใจมากจนทุกวันนี้นะคะ ยอดขายดีเวอร์ แล้วก็ รีวิวนะคะเป็นหมื่นๆรีวิวเลยนะ แบบผลตอบรับดีมากอะ่ะ และยังไม่ได้ช่วยแค่ทารักแร้เท่านั้นนะ ตัวนี้ช่วยเรื่องก้นดำขาหนีบดำทุกส่วนที่ดำด้านในร่างกายอะ่ะคือทาได้หมดเลย ทาผิวผสมโลชั่นก็ขาวนะ เออ ใครที่ยังไม่รู้จักนะคะบุตรว่าควรจะต้องรู้จักมันแล้วแหละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทาแค่เฉพาะรักแร้นะ ใช้ได้นานถึงสามเดือนเลยจริงๆ ส่วนคนที่มีปัญหาคอดำเป็นขี้ไคลฝังแน่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันดีมากอะใช้แล้วแบบกระปุกเดียวรู้เรื่องเลยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักนะ ควรต้องไปลองดูนะคะ